โอ้ย จังสิว่าลงบ่ได้วะนี่แม่ ยับเอา
เอาละครับพี่น้องครับปลาตองเขาละบาดเนี่ย
โอ้ดัง
โอ้ยตองไก่ครับ
คุณนะไอ้เกอโอ้ไอ้เกอไอ้เกอ
โอ้ยเข่าสองเลยติบ
ไอ้เกอเบื้องดังนั่นปะคอ
โอ้ยพี่น้องครับเข่าสองเลยบาทเนี่ย เอาอยู่ปะ
โอ้ย บาทเดียว
ผู้คนได้เพิ่นก็ได้ผู้เจ้าของบ่ได้ก็บ่ได้แล้ว
โอ้โห
บ่ได้ดอก
คุณ
โอ้ยพี่น้องครับสองเลยครับบาทนี้ครับ
บ่มีห้องหมอง
ตองไก่นะ
ไอ้เกอต้องการไงติดสะดุ้งน้อย
เอาละครับตักได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งนะครับพี่น้องในสะดุ้งเนี่ยโอ้ยคนบังผม
ชโดชโดชโด ลงสะดุ้ง
โอ้ยเจ้านี่จังๆเลยพี่น้องครับเขาสองบันนี้ตองไก่โอ้ยใกล้ๆกับเขาแล้วบันนี้เอา นี่ครับโอ้ยตกปลาตะเพียนไหมปลาถึงปลาโดถึงปลาตะเพียนปลาเนี่ยใกล้ๆเนี่ย นะขางฟังกับมันแล้วครับพี่น้อง เนี่ยสองแต้มครับ
โอ้ยเหลือใจเด้ เหลือใจ
นะครับสะดุ้งตั้งทั้งหน้าได้ละบานี้สองแต้มเพิ่นปลาตองครับพี่น้องโอ้ยมันๆครับ
อ้าวทั้งพี่อีกบานบอยเอ้ย จักแหจักสะดุ้งปะ บ่ได้ ปลาติดกันแล้ว
เอาละบานี้โอ้ยเอาอีกแล้วถือแล้วมันใกล้ๆนี่ ปลายังละติบ
โอ้ชโด
โดบ่
ดูไง
โอ้ยปลาโดใหญ่พี่น้องเอาเขาแล้ว
เอา
อยู่บ่
บ่ท่านปลา
เอาละครับเพิ่นตักได้แล้วพี่น้องโอ้ยมันๆครับผม เอาใกล้ๆนี่ก็ถืออีกแล้วบานี้โอ้ยถือต่อเนื่องเลย คุณนะครับปลาทั้งปลาขาวทั้งนั่น
โอ้ วิ่งขอนกับพ่อนี่
คุณนะครับพี่น้องครับโอ้ยข้างฟังก็ได้ เอาบ่ตักเอาเลย
เมื่อยเจ็บเอวแพ้เอวเฮาได้นี่เนาะ บ่ได้กระเทียบจังได๋มันได้ลงหรอ ได้ยกก็ได้ยกพร้อมกันเฮา โอ้ของเมื่อย
เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้ยปลาขาวก็คักยีนะครับมื้อนี้ได้พกเอาพกเอาเลยแต่ละเจ้ามื้อนี้
คุณอยู่นะเจ้าเล่าน่ะ
โอ้ยเบิ่งเจ้านี่ครับโอ้ยสะดุ้งตั้งด่างนี่ป๊าดพี่น้อง โอ้ยโดงเดงโดงเดงอยู่บัดนี้ปลาขาวป๊าด เอาครับเบิ่งพี่น้องโอ้ยได้พกเอาพกเอาเลยมื้อนี้
เอาคืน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 
อะไรอีกแล้วครับพี่น้องครับเอาอีกแล้วครับด่างนี่ เสือม่วงนี่โอ้ยหมานี่ดีมื้อนี้พี่น้อง ตองไก่ก็เอาไปละ2แต้มนะครับ เอาพกปลาขาวพกเอาพกเอาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ขอนนี่ก็ได้ ดึงมาอีกบ่ได้บ่ขอนเฮานี่ ป่ากับกระตกหัว
เอาครับมาอีกแล้วครับโอ้ยพี่น้องครับสะดุ้งใหญ่เพิ่นเอาอีกแล้วบัดนี้ โอ้ยมาอีกแล้วตองไก่ครับ โอ้ปะตองก็คักอยู่นะครับพี่น้องมื้อนี้หมุนเอาโอ้ยเข้าสองหมุนบาทนี่ดังเนี่ย โอ้ยดังนี่โอ้โดดออก นะครับมันครับพี่น้องเจ้านี่2แต้มนะครับ ตองไก่หมุนเอาโอ้ยปลาขาวอีก นี่นะครับพี่น้องครับเอาแล้วครับมาอีกแล้วตองไก่ครับผมโอ้ยใครกี่ดีมื้อนี้ มันนี่ก็หวยเพิ่นกักตึกนะครับ มันครับเจ้านี้ นะครับบึมบึมอยู่ในสะดุ้งเพิ่นนะครับ เอาอยู่บ่พี่น้อง เอาละครับลงมาซอยกันแล้วครับผมโอ้ยน่าจะได้แล้วครับตัวนี้ โอ้ยตองไก่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เอาให้อยู่นะพี่น้อง
ปลามาบ่บิดจักหม้อง
เอามาระบาดนี่ใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง
พี่มองตักตักบาทโอ้ยออกซะหน่อย
ให้เพิ่นมันนะครับนี่เพิ่นสมเพิ่นจ้างเพิ่นฮือเหอะเลยนะครับผมมื้อนี้มองลงหน่อยนะครับ พี่น้องพากันมาเต็มอัดยัดเลยมื้อนี้ ได้อีกแล้วครับผมแต้มเนี่ย มันๆครับ เบิ่งครับแต่ละบาทโอ้ยตำซ่อนอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้โอ้ยปลาขาวแม่ ป๊าดพี่น้อง บาทละเป็นโลก็ได้นะครับหลังเจ้า สะดุ้งใหญ่เพิ่นตั้ง โต๊ะนี่ คักขนาดครับมื้อนี้ เบิ่งเพิ่นพกเอาพกเอาเลยพี่น้อง นะครับพี่น้องครับโอ้ยบักกิโลมาแล้วบาดนี้ปลาคอใหญ่ครับ นะครับคอใหญ่ถึกสะดุ้งหมดแล้วพี่น้องอยู่บ่ครับ ได้แล้วบาดเนี่ย มันๆครับผมโอ้ยปลาคอใหญ่ครับเจ้าเนี่ย ครับใกล้ๆก็ถือกันครับผม สะดุ้งหน่อยเพิ่นก็มันแล้วครับ อยู่บ่ปลาโดตัวนี้ ค่อยๆตักเอาเด้อครับ เจ้านี่จับเอาเลยบาดนี้ได้ละ
มันยืนบ่ได้มันขาหักนี่วะขาเหล็กหัก
เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยมาอีกแล้วครับปลาโดครับ ครับคักอีหลีครับมื้อนี้ปลาโดปลาตองครับ โอ้ตัวใหญ่พร้อมนะครับตัวนี้อยู่บ่นะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวกำลังมีคนเพิ่นกำลังมาซอยกันครับ เอาอยู่นะครับผมเลยสีกสะดุ้งก่อน
ขึ้นแล้วพ่อปลาโดใหญ่
ถือสะดุ้งแล้วครับสิอยู่บ่เนี่ย นิ่งแล้วครับผม บ่ดิ้นละเอาโอ้ยตุ่มหมอระบาดนี่เอาอยู่แล้วพี่น้อง นะครับได้เอาแหมาตุ่มเอาแล้วตัวนี้ มีแล้วครับผมโล2 โลครับ เอาได้แล้วครับมันๆนะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องตัวนี้ ตักเอาง่ายๆเลย มันๆครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องครับโอ้ยด่างนี่ เสือม่วงนี่เพิ่นมันอีหลีมื้อนี้โอ้ยมันของใหญ่แล้วครับ 5-6 แต้มแล้วนะครับผมเจ้านี้เจ้าเดียวครับ โอ้ยมันหลายพี่น้องครับอยู่กลางนะครับตั้งๆเนี่ย เอาให้อยู่นะครับตัวนี้ นะครับได้แล้วพี่น้องครับผมโอ้ยหมานหลายเจ้านี่5-6 แต้มไปแล้ว
เรายังติดสะดุ้ง ตองไงครับ
โอ้ยเขาดีๆบาทเนี่ย นะครับเห็นแต่น้ำหางมาบางยานี่ขึ้นบางยานี่พี่น้องโอ้ยไปแล้วบาทเนี่ยโอ้ยดินบาทเดียวครับ เปิดอาดลาดเลยบาทเดียว โบอยู่พี่น้อง
ชุดแดงนะครับ ต้องกายไง
ใส่ระบอย นี่ก็ห่างๆแน่แล้วนะครับ ยกมาเดินเติบแล้วพี่น้อง ของไงก็เอาขึ้นหลายตัวแล้วนะครับตอนนี้ ต้องไกลไปดูเนาะครับอยู่แล้วครับพี่น้องมันบัตร100นะครับ บัตรราคา100ครับพี่น้องมันทุกคนอยู่ดอกทีมงานพี่น้องมามื้อนี้